ครับ อ่ะตอนที่ผมกล่าวไว้ มา อาจจะมีเสียงรถ เคลื่อนที่ไปหน่อย อ่ะจากครั้งที่แล้วผมบอกว่า จะสอนทำอนิโมโต้ อ่ะ
ใช่เหรอ
ก็มาทำกันเลย อ่ะ อย่างแรกกดที่ดินสอ ก็ อันนี้คือเขียน เขียนเป็นชื่อ channel เรา เขียนอะไรก็ได้ลงไป ทีนี้ อันที่สองอัน อันนี้ก็คือใส่รูปภาพหรือใส่วิดีโอนะ ถ้าใส่วิดีโอจะไม่ดี นี่เป็นเพลง อ่ะผมเอาเพลงนี้ เอาเอาเพลงนี้ อ่าแล้วนี่เขียนว่า คุณไอ ไอ Gaming ที วี
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ใส่ภาพอะไรก็ได้ ผมใส่ภาพนี้นี่นี่นี่ไป
อืมอืม
อ่ะ แล้วก็ใส่เพลงอันนี้ เออใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ข้างบน
เยียบเยียบ
เออ
อืม
เออ
ตอนนี้ถึงแล้วครับ
เสียง
นักเรียนถึงแล้วครับ
น้องอนุบาล อ่าอันนี้
นักเรียนลง
อ่า นะครับ คุณก็กดเล่นวิดีโอตรงนี้ไป ถ้ามันโหลดภาพเสร็จ
ลง
อุ๊ย แบตจะหมด อ่ะ อ่ะ
ทำไมช้าไปเหรอ
ผม ก็สอนทำไปแล้วนะอนิโมโต้เรา
หนูโต้เอา
เสร็จแล้ว ก็ คลิปนี้ ก็ขอจบวิดีโอไปแล้ว